สวัสดีครับ ผมโจ้จาก POPOB Channel ครับผม วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากค่ายสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยอย่าง Xiaomi มาฝากกันครับ เรียกได้ว่ามาแรงตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียว เพราะทาง Xiaomi ได้ยืนยันแล้วว่าจะเปิดตัวซีรีส์เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง Xiaomi 17 Xiaomi 17 Pro และ Xiaomi 17 Pro Max ภายในเดือนนี้ที่ประเทศจีนครับ ที่สำคัญคือการมาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ เลย เพราะทั้ง 3 รุ่นจะเป็นสมาร์ทโฟนกลุ่มแรก ๆ ของโลกที่ได้ใช้ชิปเซ็ตใหม่ล่าสุด Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้านพลังประมวลผลและ AI ที่หลายคนตั้งตารอครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของดีไซน์และฟีเจอร์ที่หลุดออกมาให้น่าสนใจ โดยเฉพาะรุ่น Pro และ Pro Max ที่ดูเหมือนว่าจะมาพร้อมลูกเล่นใหม่ อย่าง Magic Back Screen หรือจอเล็กด้านหลังที่ซ่อนอยู่ในโมดูลกล้อง ซึ่งช่วยเพิ่มความหลากหลายในการใช้งานและการถ่ายภาพครับ เอาละครับ ทีนี้เราไปดูกันชัดๆเลยดีกว่า ว่า Xiaomi 17 Series จะมีอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจบ้าง
เริ่มกันที่หัวใจหลักอย่างชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่จะถูกนำมาใช้ใน Xiaomi 17 Series ทั้งหมดครับ ชิปตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องการจัดการพลังงานที่ดีขึ้น และ AI Engine ที่ฉลาดกว่าเดิมทำให้ทั้งการใช้งานทั่วไป เกมกราฟิกหนัก ๆ หรือการประมวลผลภาพถ่าย วิดีโอ และงานด้าน AI สามารถทำได้เลื่อนไหลแบบสบาย ๆ ด้านกล้องรุ่น Pro และ Pro Max จะได้ระบบกล้องที่พัฒนาโดยความร่วมมือกับ Leica เช่นเดิมครับ รอบนี้มีรายงานว่ามาพร้อมเลนส์หลักความละเอียดสูง กล้อง telephoto แบบ Periscope รวมไปถึงการประมวลผลภาพที่เน้นคุณภาพและสีสันระดับมืออาชีพ และที่น่าสนใจที่สุดคือการมาของ Magic Back Screen จอเล็กด้านหลังที่ช่วยให้การถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลักทำได้ง่ายขึ้น รวมถึงใช้แสดงการแจ้งเตือนต่างๆ ได้ด้วย ส่วนเรื่องแบตเตอรี่รุ่น Pro อาจจะได้ความจุประมาณ 6,300 มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว 100 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ ส่วนรุ่น Pro Max หรือว่าจะ up size ขึ้นไปอีกที่ 7,500 มิลลิแอมป์พร้อมหน้าจอ 2K ขนาดใหญ่ขึ้น และยังคงได้ refresh rate สูงสุด 120 Hz แบบ LTPO ครับ สำหรับดีไซน์โดยรวม Xiaomi 17 Series ยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียม ขอบจอบางเฉียบ และพื้นที่หน้าจอที่กว้างขึ้น รุ่น Pro และ Pro Max จะเน้นไปที่ความล้ำสมัยของโมดูลกล้องหลังที่โดดเด่น และการดีไซน์ที่แตกต่างชัดเจนครับ ทั้งหมดนี้ทำให้ Xiaomi 17 Series กลายเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้เลยทีเดียว และแน่นอนว่าหลังเปิดตัวในจีนแล้ว ก็คงต้องมาลุ้นกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ และราคาเท่าไหร่ครับ และนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดของ Xiaomi 17 Series ที่ผมโจ้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ หากมีข้อมูลส่วนใดที่คลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดไป ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในข่าวไอทีจาก ProPop Channel ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก ProPop Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจ้และทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ ProPop Channel